ครับ สวัสดีครับ ในเกมล่าสุดที่เราแพ้คัตตอนครับ ในมุมมองผมก็คือโอเคแล้วครับ ผมก็แอบเสียดายนิดหน่อยครับ มันมันก็มีโอกาสเนาะ แต่ว่าเราก็ทำไม่ได้ พอเขามีโอกาสเราก็โดนลงโทษเงี้ย แล้วเกม บางทีมันก็ไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องไม่ประติดประต่อ บางที เราครองบอลเนี่ยอยู่ดีๆบางทีเราก็เสียบอลง่ายอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องกลับมาพัฒนาเรื่องนี้ เกมรับ ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราทำไม่ได้บางทีเขาลงโทษเราเงี้ยเกมรับมันก็ อาจจะเสียสมาธิไปอะไรบ้างบางทีมันก็กดดันเนาะครับมันไม่ได้ประตูครับ ความมั่นใจล่ะครับผมว่ามันไม่มันส่งผลไหมสำหรับผมมันไม่ส่งผลอะไรมากครับเพราะว่าการเรียกความมั่นใจของผมก็คือ แมตช์ต่อไปเนี่ยอะเราเริ่มซ้อมกันใหม่ละเราจะทำ ข้อผิดพลาดที่เราทำผ่านมาเนี่ย เราเรียนรู้จากสิ่งที่เราแพ้มาแมตช์ที่แล้วเนี่ยมาซ้อม มาเรียกความมั่นใจตอนซ้อมเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราซ้อมดี แข่งเราก็จะดีมันก็จะ มาตรฐานมันก็จะไม่ตกไปมากครับมันก็จะอยู่ กลางๆ standard ไว้ครับพี่ ครับสำหรับผลงานนอกบ้านที่เรายังไม่ชนะใครเลย ก็ อาจจะได้หลายๆอย่างครับมัน ก็ปัญหาหลักๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ ทำประตูครับจบสกอร์มันก็ต้องมา ย้อนกลับมาดูว่าเออเรามีจังหวะ เข้าทำไหมวิ่งอัพดีไหมหรือเราเรามีแล้วเราไม่คมพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องกลับไปแก้ไขตรงนี้เพราะบางทีเราพยายามแบบ ไม่เสียประตูมันก็จริงครับพี่แต่บางทีมันมีโอกาสมันก็ต้องทำให้ได้ครับเราก็คงต้องพัฒนาแล้วก็เล่นให้มันเฉียบกว่านี้ให้คมกว่านี้ครับ ครับสำหรับเกมต่อไปที่เราจะเจออยุธยานะครับก็ มันก็มีช้อยเดียวครับเราคือเล่นในบ้านเราก็ต้องเก็บสามแต้มเพื่อลุ้นเพย์ออฟนะครับอยุธยาเราก็รู้ดีแล้วว่าเขาก็มีมีตัวดีๆแล้วก็มีผู้เล่นดีๆครับแล้วก็อีกอย่างนึงเขาก็เปลี่ยนโค้ชใหม่ซึ่งเราก็คงจะต้องไปฝึกซ้อมแล้วก็ ใส่ให้มันสุดในแมตช์ที่เราจะเจอในบ้านนะครับก็คือเราต้องสามแต้มเท่านั้นครับ เจออยุธยาขอฝากแฟนบอลครับให้เข้ามาเชียร์มาชมกันเยอะๆนะครับมาเป็นกำลังใจให้พวกเรามาดูบอลแต่ว่าพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพราะ เสียงเชียร์ของแฟนบอลมันก็เป็นส่วนสำคัญของพวกผมเหมือนกันครับ ครับสุดท้ายก็ขอ ฝากติดตามเพจ เฟซบุ๊กเชียงใหม่ครับแล้วก็ ไลน์ Shop เชียงใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ